ใช่แต่ว่าเรายังมี คิว แอนด์ เอ จากแฟนคลับอยู่
อ่า
เนี่ยคุณดูสิเขาส่งสคริปต์ให้ผมแค่เนี้ย
ถ้าเวลาเหลือน้อยให้ลดถามเหลือห้าคำถาม แต่นี่เธอไม่ถามฉันคำถาม แต่ว่าไม่เหลือเวลาโอเคไม่พูดแล้วครับขอโทษครับ
นี่มีแฟนคลับเขาเขียน คิว แอนด์ เอ มาให้คุณด้วย
อ่าได้สิได้สิ
เห็น
และฉันต้องเลือกตอบงี้เหรอขอบคุณครับ
ใช่
ไม่เอาอะ
อย่าอ่านก่อนนะแบบหยิบติดมืออันไหน อันไหนที่แบบมัน มีกฎแรงดึงดูดเข้ามา
น่ากลัวมากเลยอ่ะเหมือนแบบตอบคำถามไม่รวมอ่ะ
ใช่
เอาสีอะไรดีครับเอาปากกาสีฟ้าชมพูดำหรือว่าเขียว หรือว่าแดง แดงมีอันเดียวเลยนะ ม่วงเหรอ อันน่า
อ้าว
เก็บเลยได้ไหม อ่ะเราไม่เราไม่สนใจจะได้ไม่เขินอ่ะ เอาสีม่วงใช่ไหมครับ สีม่วงมีอันเดียวเลยอะที่ผมเห็นคืออันเนี้ย โอ้ยอันนี้ก็ได้นะอันนี้มันแกะยากอะอันนี้คืออะไรโอ้โอ้หลุดแล้ว
หยิบขึ้นมาอ่า
ครับ ผมไม่เก่งเรื่องนี้ด้วยสิ
อ่าเขาถามว่า
spoil จารึกรัตติชาภายในสามคำ
โอ้โห
จากน้องอ้อมครับ
อยู่ไหนฮะน้องอ้อมอยู่ไหนฮะอ๋อ
อ้อมอยากรู้อะไรคะ จริงๆเหรอ
ถามคำจึ้ง
จารึกรัตติชาผมกำลังคิดกำลังคิดถึงบทที่อ่านไปประมาณนึงอะนะ อะไรอ่ะ ง้องอน
งองอน
นับเป็นคำเดียวได้ไหมได้นะง้องอนเยอะ
ได้
นะครับแล้วก็ ตบจูบ
อุ๊ย
เยอะ มันมาจากง้องอนแล้วมันจะเป็นตบจูบเยอะมันจะเป็นแบบคุณพี่ท่านหลวงติอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า
อืมอืมอืม อืมอืมตอนตอนตอนจบก็ ยังยังไม่ได้บอกอะไรนะ เอ่ององอนตบจูบ ร้องไห้ใช่ครับใครใครอ่านร้องไห้
หรอ
ร้องไห้
ร้องไห้เยอะป่ะ
โอ้ยช้ำ มันเหมือนกับเอะอะก็อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่น่ารำคาญนะกำลังน่ารักเออกำลังน่ารักเพราะว่าเราเล่น
อ่า กำลังน่ารักคนให้พอน่ารัก ใช
ถ้าคนอื่นเล่นก็น่ารำคาญ
่ อ่า
เออ อ่ะ
อ่ะ
อันที่สองเมื่อกี้สี
สีม่วงไปแล้ว
ม่วงเอาสีชมพูก็ได้ครับ
สีชมพู
ตออีมอ ตออีมออ่านว่าอะไรนะคะ ตีมอ ติมอ๋อพ่ออีวอติมคำถามว่า มีคดีใหม่กับพี่เกรซไหมคะ
อุ๊ย
ทำไมอะผมดูมีคดีกันเยอะหรอ เยอะหรอ ออกจะดีกัน
หรอ
หรอ เอ้ย มีคดีใหม่ไหม
นั่นสิ
ผมพูดอะไรไม่ได้เลยอะเกี่ยวกับเขาอะคดีเยอะอะ
เอาคดีล่าสุด
คดีล่าสุด คดีล่าสุดเนี่ยผมผมเจอเขาอุ้ยพูดก็เจอความลับเลยนะ ผมว่า เนี่ยไม่ควรพูด
ควรพูด
ไปถามเขาเองแล้วกัน คือคริสต์มาสสมุยเสร็จอะผมมีโอกาสได้เจอเขาหลังจากนั้น
โอ้
ซึ่งเขาทิ้งผมกลับก่อนนะครับ
เอาตกลงเจอหรือไม่เจอ
เจอ
เจอ
คือผมไปเจอเขาต่อ
อ่า
เอ อ วันเดียวกันเลย แต่ว่า เออ แล้วผมก็แบบออก ผมก็คุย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 เขายาวเลย คือดึกมากอะตีสามอะไรเงี้ย แล้วก็ ผมก็ออกไปเข้าห้องน้ำเลยสักอย่างไม่รู้อะกลับมาเขาหายไปแล้ว
อ้าว
อืม เขาหนี
คุณไปทำอะไรคุณทำอะไรหรือเปล่า
เขารีบหนีผม
เขารู้ว่าคุณจะหนีเขาไงเขาก็เลยรีเวส
เขารีบหนีผม
เขาก็เลยหนีคุณก่อน
ขอโทษนะครับทีม
<laughs> อันนี้คือคดีล่าสุดใช่ไหม
คดีล่าสุด จริงๆคดีก่อนหน้าเด็ดมากแต่เราไม่ได้
เนี่ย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 เราก็อยากรู้ไง
พี่รู้สึกผิด เอาเอาแต่ผมจะพูดอ่าสิ่งที่เขาโทรมาหาผมมันมันอ่าเช้าวันต่อไปของอีกคดีนึงแล้วกัน
อ่า
อะไรอย่างนี้เลยนะ พี่รู้สึกผิดมากเลยอ่ะ พี่เนี่ยนะไม่กล้าเลยไม่กล้าโทรหาอินเลย ไม่กล้ามองหน้าเลยอ่ะ
อย่างนั้นเลย
อืมอันอันอันนี้คือก่อนล่าสุด ส่วนนี้เหรอเป็นไรอ่ะ
<laughs>
ประมาณนี้เขาชอบพูดอย่างเงี้ยใครใครสังเกตเขาว่าเขาชอบพูดแบบเขาเรียกว่าอะไรเคอะเขินวะ
อ่า
เคอะเขินเออไปถามเขาว่าเรื่องอะไรทำไมเขาถึงไม่กล้ามองหน้าผมนะครับเขารู้เขารู้จริงๆเขารู้จริงๆอืม
ฝากด้วยนะทุกคนฝากแท็กด้วยนะได้ปะได้ปะ ได้
อันนี้ดีกว่าอันนี้ยาวมากเลยอะ <coughs> จากคุณ ชิชาครับ ชิชาคือใครจ๋า
ชิชาอยู่ไหมครับ
ชิชาสวัสดีค่ะ
อ๋อ
ชิชาอวยพรมาก่อนแล้วก็อันนี้เราไม่อ่านละกันแล้วก็มาอ่านคำถามเนาะ
ได้ครับ
คำถามชิชาบอกว่า ถ้าพี่ขอพรได้สามสิ่ง พี่จะขอว่ายังไงคะสำหรับปีใหม่ที่จะถึงนี้
อ่า
โอ้ย
สามสิ่ง
สำหรับปีใหม่หรือว่าสำหรับแบบทั้งชีวิตนะ ได้อะไรก็ได้เลยใช่ไหม
ใช่สามอย่างสามอย่าง
ก็ผมว่ามัน simple ไหมขอให้แบบทุกคนมีความสุขเนี่ยเราทุกคนก็อยากให้ทุกคนมีความสุขอยู่แล้วอ่ะข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง
ผมว่าแน่นอนทุกคนน่าจะขอข้อเดียวกันใช่ไหมขอให้ทุกคนมีความสุข ข้อที่สอง ก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง
อืม
<laughs> แบบไม่อยากให้ใครต้องแบบว่าเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างเงี้ย
ปวดหลังเกี่ยวไหมปวดหลัง
ก็ผมด้วยแล้วก็แบบขอเผื่อทุกคนไปเลยไงใช่ขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ข้อที่สามถ้าเป็นช่วงนี้ก็อยากจะขอให้รักกันไปนานๆเออ
อ่า
ใช่ไหมขออันนี้ขอให้ตัวเอง
รักกันไปนานๆอ๋อ
ขอทุกคนรักเราไปนานๆอย่างนี้เพราะว่าแก่แล้วไง
โอเค โอ้
เศร้าอ่ะสามสิบแล้วเปลี่ยนเป็นน้องอินยี่สิบเก้ายังได้ไหมอ่ะ
สามขวบ
น้องอินสามยัง เออตัดศูนย์ออกได้ไหมคะ ไม่ <laughs> ได้เตรียมไว้เนาะ แย่จังสามสิบคนอื่นก็รู้แล้วว่า อีกกี่คำถามครับ
ขออีกสักเจ็ดคำถามฮะ
อันนี้ได้เลย This is from Singapore fans ครับ เอ่อ ผมไม่รู้อ่ะ Fan meeting in Singapore soon
โอ้ Will you
ปีหน้าผมมี fan meeting ที่ไหนบ้างนะครับ กัมพูชา ต้นปีเขาประกาศยัง เอาโรม โรม ผมปีหน้ามกราผมอยู่โรม ญี่ปุ่น กัมพูชา ญี่ปุ่นผมไปไปกับสมุย
อืม
ไปสกีไปสกี ไอ้แม็กกี้มีคอนเทนต์เพียบ
ไปเมืองไหนฮอกไกโด
ไปไม่รู้ไม่ได้จองเอง
เอ้า โอเค
ผมรับบทจองตั๋ว แต่ผมลืมไปแล้วว่าผมจองไปเมืองไหน แต่ว่าแม็กกี้รับบทจองรถ
อ่าเป็นรถทริปเหรอ
เอ อ เป็นเป็น road trip เพราะว่าขับไปเล่นสกีก่อนแล้วก็ แล้วก็ไปไหนต่อไม่รู้อ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกัน
เออ รอเห็นกัน not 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 really but I hope we can have um, fan meeting in Singapore next year นะครับ
อืม
น่าจะมีนะ
ฝาก น่าจะมีน่าจะมี
From Cass
มีแฟนคลับเรียกร้องมาแล้วนะครับใครได้ยินอยู่ สิงคโปร์นะครับ
ตอนนี้อินเกตหรือเกตอินคะ
อุ๊ย
ตั้งแต่พี่โดนพี่ถ่าย <laughs> ก็ไม่เคยมีอินเกตลงมาอีกเลย อันนี้ข้ามเนาะเดี๋ยวโดนอีก <laughs> อ่ะ อันนี้อ่านโอ้อันนี้ดีกว่า สีแดง อ่านค่ะค่ะ
อ่ะ
ค่ะค่ะ
อ่าน
เตยใครคือเตยอ่ะ แต่เอาเตยอ่านค่ะ ถ้าเปรียบตัวเองเป็นขนมหนึ่งอย่างคิดว่าตัวเองเป็น อะไรและแฟนคลับเป็นอะไรใช่ไหมครับ ขนมหนึ่งอย่างอ๋อ ผมเป็นอะไร ผมเป็นอะไรดีครับ เพราะว่า เออเอ้ยผมเป็นชีสทาร์ตก็ดีนะ
อร่อย
เพราะว่าผมว่าผมกลมกล่อม
อ่า
เออ เคยมีคนบอกว่าผมเป็นคนกลมกล่อมด้วยนะ บอกว่าเป็นคนที่แบบทำได้หลาย
เหรอ
เรียกว่าอะไร หลายด้านเออ
อืม
ส่วนแฟนคลับเป็นอะไร แฟนคลับก็เป็นได้หลายอย่างเหมือนกัน แฟนคลับเป็น Fountain Chocolate Cake
เพราะ
เพราะว่าทำให้ใจละลาย
อื
เออ เพราะว่ามันชอบละลายเหลือเกิน
ม ได้ได้คำตอบแล้วนะครับอ่ะต่อต่อต่อเรื่อยๆเลย
อ่ะ ได้ครับ อยากได้แบบไหนครับเอาซ้ายหรือขวา ซ้ายเหรอ ซ้าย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  นี่อันนี้เขียนเยอะดีผมชอบ ตรึง Happy Birthday อ่านไม่ออกเลย
อ่ะผมช่วย
อันนี้คืออะไรนะ
ซี อี โอ หล่อสุดๆ
อ๋อ ซี ซี โอ
ซี ซี โอ
เออหล่อสุดๆมีปีมี มี <laughs> พี่น้องยังไง
เขาใช้ Google Translate หรือเปล่า
ปีหน้ามี plan เปิดธุรกิจอ๋อปีหน้ามี plan เปิดธุรกิจอีกไหมคะและ วาง plan ไปเที่ยวที่ไหนและ
อินสู้ๆอินทำได้ อินทำได้
พี่เกณฑ์ไปด้วยไหมอ่า
อ๋อ
อ่ะปีหน้ามี plan เปิดธุรกิจอีกไหมคะ นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
ไม่นิดเลย <laughs> คือประชุมมาเครียดเลยอ่ะก็ปีหน้าอ่า recap แล้วกัน Holiday ก็จะมีสาขาสาม
ว้าว
นะครับเพราะว่าผมไม่รู้มีใครอยู่เอ่อมีใครอยู่เป็นชาวลาดพร้าวบ้างไหมครับ ลาดพร้าวบ้างไหมฮะ แล้วมีใครเป็นชาวบางนาบ้างไหมครับ ทำไมผมรู้สึกว่าสองสองชาวลาดพร้าวกับชาวบางนาเรียกร้องเยอะมาก
อืม
เวลาแบบว่าผมไลฟ์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าเออไปก็ได้ก็เลยก็เลยคิดว่าน่าจะไปแล้วก็มีปิ่นมีใครมีแบบปิ่นเกล้าไหมครับ ปิ่นเกล้าก็คนคนแบบว่าอยากให้ไปเยอะมากใช่เพราะผมอ่ะไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ต้องแบบว่าให้คนที่อยากไปอ่ะช่วยคิดว่าอยากให้ไปไหนก็คิดว่าจะมีอ่า
คนเยอะนะ อ่ะ
สาขาสามของ Holiday Pastry นะครับแล้วก็โยกโยกปีนี้สองพันยี่สิบห้ามีอีกสี่
สี่สาขา
สาขา ใช่กุมภาก็เปิดเลย
เยี่ยม
location top สุดเลยนะครับแล้วก็มีแบรนด์ใหม่อีกหนึ่ง
อันน่ะ
อันนะเยอะไหมอ่ะ เออเยอะมีแบรนด์ใหม่อีกหนึ่งครับ แล้วก็วางแผนไปเที่ยวไหนคิดว่าไม่น่าได้ไปคิดว่าน่าจะเป็นอีกปีที่ไม่ได้ไปเที่ยวปีนี้ผมก็แทบแบบไปแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าน่าจะไปได้ได้น้อยพยายามอยากไปเที่ยวแหละเพราะว่าผมชอบไปเที่ยวโดยเฉพาะทะเล
อืม
สองพันยี่สิบสี่อะผมไม่ได้ไปทะเลเลยเลยซึ่งปกติผมแบบไม่เคย ไม่เคยขาดทะเลเลยเพราะว่าผมชอบไปทะเลมากๆแต่ปีนี้ไม่ได้ไป ปีหน้าก็ ถ้ามีเวลาก็จะพยายาม หาเวลาไปอย่างน้อยก็ไปทะเลครับแล้วก็ พี่เกรซไปด้วยไหมจริงๆเขาอยากมาผมทุกที่นะ
อุ๊ย
รู้ใช่ป่ะว่าเขาพยายามมาก วันที่อ่าผมไปกินข้าวกับแก๊งสมุยครับคริสต์มาส เขาก็อยากมาแต่เขาไม่พูด
คุณก็ต้องชวนสิ
ไม่ถ้าไม่พูดผมไม่ชวน
อ่า
คือเขาก็จะแบบ อะไรนะ เขาพูดอ้อมๆอ่ะอ้อมแบบไม่อ้อมอ่ะเขาก็จะมาว่าอันนี้เรื่องจริงเลยนะเขาพูดประมาณเจอเจอกันวันก่อนหน้าใช่ไหมครับถ่ายงานเขาพูดว่าเห็นพรุ่งนี้คุณนัดกับเพื่อนนี่แบบ อ่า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 ดูดูดีเนาะเออเขาจะประมาณนี้ดูดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือคืออยากไปใช่ปะแต่ไม่ยอมพูดผมก็จะเป็นคนอย่างเชิงกลับเหมือนกันเลยอ่ะเออแล้ววันวันถัดไปอ่ะ
อยากไป
ผมก็เลยไม่ชวนเขาจริงๆก็กวนแหละแต่ว่าสุดท้ายสุดท้ายจบวันนั้นคือไปหาเขาอยู่ดีนะ
ครับ
แล้วก็เขาก็ยังพูดอยู่เลยว่าหุยคริสต์มาสคือดูติดแกลมมากเลยอ่ะเออคำนี้เลยคำนี้เป๊ะๆครับผมก็คิดว่าน่าจะได้ไปด้วยกันแหละอย่างน้อยเปิดปีมา
โรม
ผมกลับจากเซี่ยงไฮ้ปุ๊บอิตาลีไปด้วยเลย
อิตาลีไปด้วยกัน
ชิลมากทำงานวันเดียวเที่ยวต่ออีกเจ็ดวัน
เจ็ดเลยเหรอ
เจ็ดวัน
โหก็นี่ไปทะเลที่ทะเลอิตาลีสวย
หนาวนี่
นะเออหนาว
หนาวนี่ นี่มีเพราะว่ามี มีผมมีพี่เกรซมีฟอนมีบุ๊ก
อืม
เออก็เลยไปเที่ยวอีกเจ็ดวันไปนี่เลยผมออกต่างจังหวัดไปดูปราสาทขึ้นต่ออะไรต่อเพียบ
วางแผนยัง
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เสร็จหมด
เยี่ยม
เออเสร็จหมด
อ่ะขออีกสักสี่คำถามครับ
อันนี้ละกันเป็นต่างชาติบ้างนะครับ From Philippines from James นะครับ Happy birthday My question is which อ่าอ่านไม่ออกอีกแล้ว <laughs> Which what R O O D which route Who is James from Philippines? Can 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 you um ask the questions again? Oh, which food? I'm so sorry. Which food you like the most and why? Ah,
Which food Which kind of food would you like most?
coffee or tea?
นี่
เนื้อหรือไก่ดีคะเลือกเนื้อปุ๊บแม่งหมดทุกทีหมดเครื่อง
<laughs> หรอ
<laughs> ไม่เป็น
ผมเสิร์ฟเอง
อ่ะไม่นี่อีกเรื่องหนึ่งนะบนเครื่องบินนี่ผมก็ต้องเล่านะ
อ่ะ
เล่าไหมอยากฟังไหม คือเวลาผมขึ้นเครื่องเนี่ยไอเราก็ว่าโอ้โหหรูหราไฮโซนะบินแพงนะ
อืม
มันจะเป็นปัญหาอะไรไม่รู้ทุกครั้งของแอร์ที่อาหารจะหมด
ที่คุณ
คือเขาจะมีตัวเลือกใช่ไหมครับสมมติถ้าอ่ะสมมติถ้าเราบิน economy เขาก็จะหมูไก่ใช่ไหมฮะ บี ซี มันก็จะมีอีก option หนึ่งหมูไก่ปลาอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเนื้อไก่ปลาอย่างเงี้ยสมมติซึ่งตัวเลือกที่คนมักจะเลือกเยอะที่สุดมันก็จะมักจะเป็นแบบดูแพงๆหน่อยเป็นแบบเนื้ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งคือเขาคงกะมาแต่มันอาจจะแบบไม่พอดีกับจำนวนผู้โดยสารเลยใช่ป่ะ ผมอะโดนตลอดผมจะเป็นคนแรกที่แอร์เดินมาก่อนเสิร์ฟแล้วถามว่า พอดีว่าเช็คมาแล้วค่ะดูแล้วจำนวนอาจจะไม่พอแบบคุณผู้ชายสนใจรับเป็นแบบ
โทษนะ
อ่ะไก่หรือว่าปลาก่อนได้ไหมครับโดนตลอดเลยอ่ะสงสัยอ่ะทำไมอ่ะเขาเขามีแบบเธอเธอต้องรู้ดิเขามีวิธีการยังไงที่ต้องเลือกไอ้คนคนนั้นอ่ะ
เขาจะดูคนที่ใจดีที่สุด
อ่ะดีๆ
จริง
แล้วนี่ก็ตอบไม่เออเออได้ครับ
ๆอืม
เออ
ดูคนที่ดูยุ่งๆอ่ะ
จริงเหรออันนี้จริงปะ
ดูคนดูยุ่งๆคนดูใจดีใจดีหน้าตาใจดีหรือไม่ก็
คือเขาต้อง list มาก่อนว่าเฮ้ยดูแล้วมันจะพอไม่พอถูกปะ
ใช่
แล้วก็
หนึ่งหนึ่งเลยคือจะต้องไม่ใช่บัตรทอง
อ่าอ่าเพราะว่าตอนต้อง first priority อ่า
ถูกต้อง
V V V I P ไป
ใช่
เออไอเรามันปุถุชนถูกไหม
ใช่
เออบวกกับ
จริงถ้าเป็นถ้าเป็นผมนะใครเด็กกว่าผมเนี่ยคนนั้นโดนแน่
และไอเนี่ยเวลาขึ้นเครื่องก็จะเป็นแบบนั่งคุยงาน
อ่านั่นแหละ
แบบลุกแตะลุกแตะ
ดูแบบน่าจะคุยง่าย
เออหันมาปุ๊บเออได้ครับ
เออ
บางทีมันบอกว่าได้ไปอ่ะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพูดอะไรนะบนเครื่องอ่ะได้มาเอ้าเนี่ยสามรอบแล้วโวยวายให้หน่อยดิ
จริงเหรอ ฉันเหรอได้
ว่าเราฉันเสียใจมากฉันอยากกินเนื้อมากนะบางที
จริงเหรอ
ฉันกินแต่ปลาไก่อะ
เธอ pre-order ได้
ฉันขี้เกียจ
อ่ะได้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 ฉันฉันจัดการให้
<laughs> รอบหน้าเป็นวี ไอ พี ละรอบหน้าเขาจะเดินมาถามฉันก่อนคนแรกว่ากินอะไรดีคะ
ได้
เออ
ฉันจัดการให้
อ่าไม่ติด
ไม่ติด
อ่ะยังไม่ตอบคำถามเลย
แต่แต่ยังคำถามเลย
ชอบกินอะไรที่สุดอะครับชอบกินทุกอย่างเลยอะชอบอ่า which food
อืม
ขอตอบว่า dessert ได้ไหมเพราะว่าชอบขนมหวานที่สุด
ดีเซิร์ต อืม
เออผมผมเป็นคนกินกินของหวานก่อนแล้วก็กินของคาวแล้วก็กินของหวานอีกอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะอ้วนๆนิดนึง
หรอ
เออช่วงนี้ก็ยังอ้วนๆอยู่นะครับอ่ะต่อไปแตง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 กระจกหกด้านได้แก่คิดว่าตัวเองอีกห้าปีข้างหน้าทำอะไรอยู่
โห
โอ้ challenge ไหม
มาก
สามสิบสามสิบห้า
สามสิบห้าเท่าพี่อ่ะ
แก่ชิแก่ชิบหาย
เฮ้ย
เฮ้ยล้อเล่นโอ้ยสุขุมนุ่มลึกวัยกำลังรอเลย
จ้า
วัยกำลังแบบแบบเคนธีรเดช
จ้า
เออเขาเกิดแล้วใช่ไหมสามสิบห้าทำอะไรอยู่มีใครสามสิบห้าแล้วมั้งครับทำอะไรอยู่ตอนนี้ครับ
ตอนนี้เหรอก็ทำงาน
ก็ทำงานต่อไปถูกป่ะ
ทำงานเข้าฟิตเนส
เรารู้สึกว่า
นวดแผนไทย
เจอความ struggle ในชีวิตป่ะ
โห
เพราะเพื่อนบอกว่าเขาจะเจอกันสองรอบตอนสามสิบกับตอนสามสิบห้า
สุดสุด
เป็นป่ะ
สุดสุดๆสามสิบย่างสามห้าสุดสุดๆอืม
เพราะเพราะเนี่ย เพิ่งเริ่มรู้สึก คืออย่างนี้ทุกคนพอผมฟังจากพวกรุ่นพี่เยอะๆพี่สาวผมก็ละคือเขาบอกว่าชีวิตของคนเรามันจะมี turning point ที่รู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เบญจเพส
มันไม่ใช่เบญจเพสเว้ยมันไม่ใช่เบญจเพสคือยี่สิบห้าแต่ว่ามันจะมี
ไม่ใช่เบญจเพสเหรอ อ่า
turning point ที่รู้สึกว่า เปลี่ยนไป step ที่โตขึ้นอ่ะสองรอบที่รู้สึกกันเยอะๆคือสามสิบแล้วก็สามสิบห้าหลังจากนั้นเขาจะเริ่มปลงกันละคือสามสิบอ่ะจะเริ่มรู้สึกว่าคนซ้ายขวามันแบบเพื่อนเราเริ่มมั่นคงแล้วบางคนแต่งงานมีลูกแล้วทำไมฉันยังทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยอีกทีนึงสามสิบห้ามันก็จะเหมือนเหมือนกับเป็นแรงกดดันเนี่ยผมอ่ะเป็นคนที่กลัวมากมากใครเสร็จผมจะรู้แล้วผมกลัวผมอาจจะเป็นคนตั้งใจทำงานมากและทำงานหนักมากเพราะผมกลัวกลัวการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ผมเป็นผมเป็นคนแบบ
อืม อ่าใช่ อืม
เป็นคนรู้สึก insecure ง่ายรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยง่ายอะไรเงี้ยผมก็จะแบบขยันทำงาน
อืม
อย่าทำทุกอย่างให้รู้สึกว่าตัวเองมั่นคงมากๆในวัย สามสิบปีใช่ป่ะแต่พอ feeling มันมาถึงนะ ไม่เหมือนกันนะ
อ่ายังไง
คือมันเป็นความ feel แบบเขาเรียกว่าปรึกษาเพื่อนเพื่อนเขาว่ามึงอ่ะเตรียมเตรียมกายมาพร้อมแต่มึงไม่ได้เตรียมใจ
จริง
เออคือแม่งอ่ะมึงมั่นคงจริงแต่มึงลืมเตรียมใจไว้ว่า เขาเรียกว่าอะไรถ้าพูดกันในกลุ่มเนาะพูดกันในกลุ่มจริงๆคือว่ามันคือวันที่เรา step จากสปอตไลท์อะออกมาข้างสปอตไลท์เรียบร้อยแล้วนี่คือวันที่สามสิบวันที่สามสิบและอีกวันหนึ่งเราก็ต้อง
อ่าฮะ
step ออกมาอีกเพราะฉะนั้นมันคือการเตรียมใจถูกป่ะตอบเศร้าว่าแต่มันคือเรื่องเรื่องจริงเออก็เลยรู้สึกว่าพยายามแบบสู้กับความรู้สึกนั้นอยู่ในวัยสามสิบปีอย่างเงี้ย
มันคือเรื่องจริง ก็
คุณคุณคุณก็เป็นปะ
เป็นโอ้สามสี่ย่างสามห้า ทุกวันเหมือนกับเป็นวันธรรมดาวันนี้เราตื่นมาแต่มันก็จะมีอะไรก็ไม่รู้แหละที่มันเกิดขึ้นได้เสมอโดยที่ฮะ
เออ
เกิดขึ้นได้ไงวะ
มันมันเหมือนกับความรู้สึกใช่ป่ะ
ทั้งความรู้สึกและเหตุการณ์ที่มันเข้ามาเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเจอเนาะคนที่แบบสามห้าขึ้นไปอะไรเงี้ย
ไม่มีไง
ไม่มีหรอ
มี
มี
มีบ้างมีมีใครสามารถอะไรไหมครับ อย่าเขายกกันเบาๆเขายกเบาๆคิดว่าเป็นหมดแหละแต่สุดท้ายมันก็คือ ปลงไหมฮะเออคำนี้ได้ยินบ่อยสุดว่าเดี๋ยวก็ปลงเองนะแล้วก็ก็
มันก็จะผ่านไปได้
continue ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยน้องๆยังไม่เจอมีใครต่ำกว่ายี่สิบไหม
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอืม
เฮ้ยไม่มีเลยเหรอเนี่ยใครต่ำกว่ายี่สิบห้าบ้าง
ต่าง
ส่วนใหญ่อายุเท่าไหร่กันครับ เอาเท่ากันหมดเลยอ้าวเธอก็ไม่เด็กแล้วนี่น่ะมีใครเป็นเหมือนเราวะ ที่เริ่มรู้สึกว่าแบบเอาเพื่อนแม่งไปแล้วอะอย่างอินนี้ก็จะอ่ะเรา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 ไม่ compare เนาะแต่ไปถึงว่าเราก็จะมีเพื่อนที่เขาไปเร็วกว่าเรามากๆสนิทกับเราโหมึงไปเป็นแบบดาวค้างฟ้าเจอจลาดแล้วคือเรายินดีนะแต่สุดท้ายชีวิตมนุษย์อะมันไม่สามารถที่จะแบบไม่ compare ได้เราก็จะแบบอ้าวแล้วกูอะ เออกูอยู่มาสิบปีแล้วนะอ้าวโดนเร่งแล้ว ยังไงนะ ยังไงนะ เปลี่ยนเป็นสามอย่างเหรอ
ก็คืองานอ่ะตอนแรกมันสี่โมงเนาะ มาช้า
แย่มากพี่ดุให้ นะพี่เตือนให้
เหลือบๆได้นะ
เหลือบได้ไม่มีใครใช้ห้องต่อวันนี้วันเสาร์ ใช่ไหมบอกอาจารย์คุยเลย เกษตรผมเพื่อนเยอะครับ
เออ
เออ
อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้จบแล้วเหรอ
อ่ะ จบแล้วก็โดนเร่งดิโดนเร่งอ่าต่อไปต่อไปโอ้อันนี้เขาไม่ได้ถามเขา
โอเค
wishing ขอบคุณนะคะ
wishing
from Myanmar fans อ่าดึงหนึ่งดึงสามคิดคำถามแย่มั้งคิดยังไงกับการที่เป็นคนปากแซบที่สุดใน จี เอ็ม
จากผลโหวตนะอันนี้มันเป็นที่ประจักษ์นะ
เออโคตรแย่อะโคตรแย่อะเท่าไหร่นะคนโบดอะประจักษ์แบบประจักษ์เลยอะ
สี่สิบห้าปะ คุณคิดว่าหนึ่งในสี่สิบห้าต้องมีใครบ้าง
มี มีทุกคน มีมีโปรดิวเซอร์เนี่ยมีแน่โปรดิวเซอร์รายการเนี่ย
อืม
อืมผมอยู่ดีๆก็กลายเป็นแบบ คนที่ปากแจ๋วที่สุดใน จี เอ็ม ที วี อ่ะ
ทำไมอ่ะคุณ
ไม่รู้แล้วผมว่าผมเป็นคนเรียบร้อยมากนะตัวจริงอ่ะ
หรอ
ตัวจริงดิ ไม่หรอ
เล็บอืม
ปากแซบในในแง่ไหนอาจจะเป็นคนแบบคุยสนุกอ่าคือเขาลืมบอกไปว่าจริงๆอ่ะปากแซบเท่ากับคุยสนุก
ได้
นะ
ได้
ไม่ได้
<laughs> สนุกสนุกสนุก
ไม่ เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนแบบเป็นคนต่อปากต่อคำไงแล้วผมชอบเล่นกับทีมงานเยอะมากๆผมจะแบบว่าคุยกับ
อ่า
คือเหมือนผมเป็นพนักงานออฟฟิศอะผมก็จะติดคุยกับพนักงานออฟฟิศคือผมโดนล้อว่าผมไม่คุยกับดาราเลยแต่ผมคุยแต่กับทีมงานกับพนักงานตลอดเวลาเพราะว่า
เราชินเนาะ
เธอกับฉันเราตำแหน่งเดียวกันในบริษัทอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะคุยเยอะก็เลยจะสนิทกับคนในบริษัทเยอะผมก็แล้วอันนี้มันเป็นการโหวตของพนักงานบริษัท
อ่า
จี เอ็ม เอ็ม ที วี ไงผมก็เลยคิดว่าด้วยความอันนี้พูดตรงๆนะด้วยความที่สนิทก็เลยคิดว่าออกมาเป็นผมไง
อืม
เออเพราะเคยเคยมีพนักงานบริษัทว่าทำงานที่นี่มา ยี่สิบ ปีอะไม่เคยสนิทกับดาราเลยแต่ว่าสนิทกับผม เออ
ซึ่งเอกฉันท์มากนะสี่สิบห้าเลยนะ
เอกฉันท์ ผมเข้าไปตลอดเลยนี่คริสต์มาสผมส่งของไปให้ ยี่สิบ ทีมอะตั้งแต่พี่ถาถึง ทีมที่ผมไม่เคยทำงานด้วยเลยอะ
โอ้น่ารักมาก
ใช่เพราะว่าแบบเขาก็จะแบบ list ให้มาเขาก็จะพยายาม list อ่ะให้ไปสวัสดีปีใหม่ผู้บริหารมันก็จะมีหกเจ็ดรายชื่อครับแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะไอเราคนทำงานเราจะรู้ว่าคนอ่ะผู้บริหารแน่นอนแต่คนที่เหนื่อยจะมีอีกอีกเพียบผมก็พยายามจะแบบว่า ป่าเป เลี้ยงให้ถึงหมดเลยอย่างเงี้ยอืม
อืม แต่คุณสายเปย์มากนะ
อ่ะแน่นอน
งานวันเกิดศิลปินนี้ผมเห็นเค้กฮอยเดย์เพสซี่ตลอดนะ
อ่าเออบางทีเขาก็สั่งนะ
อ๋อ
เอออย่างครบรอบด้อมมินปิงอ่ะเขาสั่งเองนะ
อืม
ไม่รู้มีใครเห็นไหม
เห็นไหมครับ
หรือเปล่า
ไม่เห็น
เสียใจจังเลย อันนี้เล่าไปแล้วเนาะข้ามเนาะพี่เล่าปาร์ตี้คริสต์มาสให้ฟังหน่อย ข้ามอยากรู้อะไรเกี่ยวกับปาร์ตี้ไหมฮะ อะไรนะคะ
คอนเซ็ปต์ชุด
คอนเซ็ปต์ชุดคอนเซ็ปต์ชุดอะตอนที่เอางี้คือในกลุ่มอะมันมีสิบสี่คนแล้วมันมีพวกที่ไม่เคยให้ความร่วมมือเลยเลยอย่างเช่นปิง เนาะมาอย่างเดียวมาแต่ตัวช่วยยกแก๊งรอกินอร่อย
อืม
นะก็เลยตีมาว่าโอเคยี่สิบห้าเนี่ยทุกคนต้องแต่งตัวแล้วก็ลงเงินคนละสามร้อยบาทแล้วใครใครได้อันดับหนึ่งอ่ะก็ชนะไปแต่ใครไม่ยอมแต่งตัวมาจะโดนห้าร้อยบาท
อ่า อืม
ก็มีปิง
ก็มีปิงยอมจ่ายห้าร้อย
ขนาดเราพูดแล้วว่าต้องจ่ายห้าร้อยแล้วปิงมันงกมากมันจะคนแบบร้อยเดียวไม่ได้เลยใช่ไหมก็โดนห้าร้อยบาทแต่คนชนะคือพี่อายเพราะว่าแต่งเป็นกวางแต่ว่าให้ค่าความแบบจุดหน้ามา
อ่
เออ ก็เลยเป็นเป็นอาสว่าธีมชุดธีมอะไรคือธีมไม่มีเลยครับธีมคืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับคริสต์มาส แต่ผมลืมไปว่าคริสต์มาสไม่มีมังกร
นั่นสิ นั่นแหละที่เขาอยากรู้ว่าคอนเซ็ปต์ชุดของคุณ
ผมโดนตัดสินคนแรกตอนประกาศ
แพ้คนแรก
ป่าผมคิดว่ามันเป็นหมาป่าหิมะ
หมาป่าหิมะ
มันคือหมาป่าว่ะถึงตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยอ่ะ เออผมก็คิดว่าหิมะก็คริสต์มาสไหม ไม่มีใครอินกับเราเลย
หรอ
แพ้คนแรก
มีใครเข้า มีใครเข้าใจไหมครับหมาป่าหิมะและคริสต์มาสเขา
เข้าใจ
โอเค
อ่าแฟนคลับตรงเนี้ย
น่ารักที่สุด